สวัสดีค่ะ ยายปา Channel จ้าวันนี้ยายปา Channel พี่น้องเอ้ยดูดูความผิดพลาดของยายปากับคุณตาหรือความผิดพลาดอะไรเนาะพี่น้อง เห็นบ่คะนี่คืออะไรนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ของไทยเรานะคะมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยเราเนาะนะคะยายปาไปส่งคุณตาที่ทำงานพี่น้องนะคะก็เลยแวะห้างกันนะคะเพื่อซื้อของยายปาคุณตาก็จะให้ยายปาซื้อของมาตุนไว้เนาะพอคุณตาไปทำงานยายปาขาบ่ค่อยดีนะพี่น้องกระดูกกระเดี่ยวบ่ค่อยดีเจออากาศเย็นๆนะพี่น้องท่าเนี้ยยายปาเข้าไปในห้างปุ๊บมันก็วางอยู่แผนกของไทยเลยนะอ่าผลไม้ไทยผักไทยเนาะยายปาก็เข้าไปเลยค่ะโอ้ยก็เห็นเนาะเห็นมะม่วงก็ตรงดิ่งไปเลยแล้วพี่น้อง เห็นมะม่วงก็ไอ้แก้วมังกร แต่แก้วมังกรนะเห็นราคาเต็มๆแล้วกินบ่ลงนั่นน่ะนะคะพี่น้องบ่ว่าพูดถึงละเนาะนะคะแต่น้ำดอกไม้มะม่วงน้ำดอกไม้ยายปาเห็นป้ายเขาเขียนไว้ว่า ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าเก้า เซนนะต่อหนึ่งลูกนะ ไอซ์ฉึกเนาะต่อหนึ่งลูกยายปาก็โอ้บ่มั่นใจนะกลัวตัวเองอ่านผิดเพราะตัวเองบ่เก่งภาษาหนูเรียกเลยกวักมือเรียกคุณตาเลยมานี่มานี่วะเด้อ่านซิวะเด้มันลูกเท่าไหร่นะคุณตาบอกโอ้ลูกนึงเก้าสิบเก้าเซนโอ้ยยายปาก็ตักมาเลยค่ะพี่น้องสามลูกพี่น้องพอมาคิดเงินพี่น้อง <laughs> เป็นประวัติการที่ยายปากินผลไม้แพงเออทุเรียนแพงบ่ว่าเด้พี่น้องมากินมะม่วงแพงนี่โอ้ยมันบ่บ่ใช่เหตุเด้พี่น้องนะมะม่วงหนึ่งลูกนะคะบ่ใช่เก้าสิบเก้าเซนเด้พี่น้องมันตกเจ็ดยูโรจุดเก้าสิบเก้าเซนนะพี่น้องตอนนี้เงินไทยเราสามสิบหกบาท สามสิบหกบาทแรกนะตกลูกหนึ่งนี่ยายปาคิดไว้สองร้อยหนึ่งลูกนะสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทจุดหกสิบสี่สตางค์พี่น้องลูกหนึ่งสองร้อยกว่าบาทกับสามร้อยนะคะตกสามลูกสามลูกตกแปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยหกสิบสองบาทนะจุดเก้าสิบสองสตางค์พี่น้องนะโอ้ยประวัติการที่ยายปากินมะม่วงแพงพี่น้องเราจะทำไงกิน ให้มันสมราคาที่มันแพงพี่น้องโอ้ยไม่ใช่ว่าจะไอ้นู่นไอ้นี่นะพี่น้องดีใจกับเกษตรกรไทยนะที่มีมะม่วงน้ำดอกไม้และราคาแพงถ้าเขารับซื้อมาแพงแล้วมาขายต่างประเทศแพงยายปาก็บอกว่านะแต่ยายปากลับเมืองไทยนี่ยายปาเห็นมะม่วงไทยเรานะถูกถูกถูกคักถูกแน่แค่ขึ้นในห้างมันก็ยังถูกอยู่ดีฮะล่ะพี่น้องนะเออแต่นี่มาพอมาถึงต่างประเทศยายปาก็รู้นะค่าภาษีค่าขึ้นเครื่องค่าอะไรต่างๆเนาะแต่มันก็แพงคักแพงแน่พี่น้องยายปาบอกตรงๆเด้เออพูดบ่บ่นี่นะใครจะทัวร์ลงยายปาก็ทัวร์ลงเลยพี่น้องยายปาจะบอกว่ายายปาเข้าไปในห้างที่นี่เนาะนะคะในใกล้ๆหมู่บ้านยายปาเนี่ยก็มีห้างนะพี่น้องก็มีมะม่วงขายเนี่ยบางทีนะคนไทยเรา เขาเห็นแพงเขาก็บ่กล้าซื้ออย่างยายปาก็บ่กล้าซื้อนะแต่ถ้าคนที่เขามีเงินมีทองหรือว่าเขาอยากกินจริงๆอะเขาก็จะตัดสินใจซื้อเนาะ พูดถึงว่า เคยเห็นบ่มะม่วงน่ะมันเน่าแล้วเน่าอีกเนี่ยยายปาเห็นมาแล้วเด้พี่น้องเน่าจนตรงเนี้ยเน่าแล้วเน่าอีกนะดำปื้อเป็นรอบนี่นะพี่น้องนะเพราะมันมีใครซื้อเพราะมันแพงผลไม้บ้านเขาว่ามันแพงมันก็ไม่ใช่แพงถึงขนาดนี้เด้อตะลูกหนึ่งนะพี่น้องนะเออมะพร้าวยายปามะพร้าวไทยเราก็ยายปาก็เคยซื้อมาเด้เออใครทัวร์ลงก็ทัวร์ลงเด้อพี่น้องนะมะพร้าวน่ะยายปาก็เคยซื้อมา โอ้ยมันแพงนะก็ยังตัดสินใจซื้อเพราะอยากกินเนาะ พอซื้อมาแล้วโอ้ยพี่น้อง มันไม่ได้กินซากอย่างแม้แต่น้ำแม้แต่เนื้อพี่น้องมันเป็นลาน้ำเสียงมันก็แค่ก็แค่มันมีน้ำอยู่ติดก้นๆพี่น้องน้ำก็กินไม่ได้เพราะมันเป็นลาแล้วมะพร้าวเป็นลาแล้วก็เห็นเคยเห็นว่ามะพร้าวมันเป็นลาแล้วมันอยู่จนมันหลุดออกจากไอ้ตัวมะพร้าวน่ะพี่น้องท่านละพี่น้อง และใครและซื้อครั้งหนึ่ง ก็บอกเออโอเคโอ้มันคงเป็นเอดวงซวยของเรานะซื้อครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็คือเก้าพี่น้องท่าเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าคนบ่ค่อยซื้อกินละท่าเนี้ยพอไปเจอของเน่าๆเสียๆพี่น้องเนาะยายปาก็เข้าใจกว่าจะมือมาถึงต่างประเทศอะมันก็เน่าก็เสียนะแต่มันแพงเกินไปคนเขาก็บ่ค่อยซื้อเด้พี่น้องเออนี่ยายปาก็เข้าใจนะที่เขาจะต้องเสียนู่นเสียนี่แต่มันมันแพงปะล่ำปะเหลือนะแพงกว่าผลไม้ต่างประเทศอีกไหมเออเนาะ เอา โอ้ยครั้งแรกค่ะพี่น้องครั้งแรกกินผลไม้แพง <laughs> ว่าทุเรียนมันแพงอะยังยังโอเคนะเพราะทุเรียนอะหนึ่งมันหากินยากแล้วก็ของเหม็นเนาะต่างชาติเขาก็บ่ค่อยเขาก็บ่ให้เอาขึ้นเครื่องมาอยู่แล้วนะกว่าเขาจะเอามาให้เรากินได้นี่มันก็เออมันแพงก็สมน้ำสมเนื้อเขานะพี่น้องแต่เนี่ยมันบ่สมน้ำสมเนื้อเด้พี่น้องเราลองคิดดูนะถ้าขายบ่ออกนี่มันเน่าเสียค่าห้างอะยายปาเคยเห็นมาแล้วเด้บ่ถ้าบ่พูดถ้าบ่เห็นก็จะมาพูดนะอันนี้มันเห็นแล้วมันเคยซื้อมาแล้วเคยเจอแบบเน่าเสีย และกินบ่ได้เสียเงินฟรีๆเนี่ยก็ เคยเจอมาแล้วเนาะนะคะพี่น้องมาบ่นให้ฟังประดายประดายอย่าทัวร์ลงกันเด้อจ้ะ <laughs>